อ่าสวัสดีครับอีกครั้งนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วัน อ่าเมื่อกี้ อ่าที่ผมไลฟ์ไปได้นิดเดียว นะครับเน็ตไม่ค่อยดีนะ อ่าตรงนี้อยู่ใกล้กับชายแดน จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ใกล้ๆนะครับที่ตำบลโคกตาลอยู่ที่วัดป่า พุทธอุทยาน ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง วันนี้จะประกอบพิธีบวงสรวงองค์พญานาคที่อยู่ด้านหน้าท่านนะครับ นะ ผมจะตามเลขมาให้ท่านดูแน่นอน นะครับ วันนี้ทางวัดนะครับมีพิธีบวงสรวง องค์พญานาคนะครับ ซึ่งผมได้สอบถามเบื้องต้นไปแล้วว่า พญานาคเนี้ยพญานาคองค์นี้นะครับ พญาพญานาคตนนี้นะครับ คือ สร้างมานานแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบพิธีบวงสรวงไปหลายครั้งแล้วนะฮะ ทำไม ทำไมถึง จัดพิธีบวงสรวงอีกนะผมก็ถามถามไปนะครับ ก็ได้รับคำตอบมาว่าที่ทำมาหลายๆครั้งเนี่ย คือคือเดี๋ยวขออนุญาตเท้าความเดิมไปก่อนนะครับ พื้นที่แห่งนี้ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นป่าหรือเป็น พื้นที่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ อยู่บนเนิน อยู่บนเนินเขานะ นะครับ อยู่บนเนินเขาด้านข้างก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำนะฮะ นะครับ อยู่บนเนินเขาเข้ามา ออกจากถนนใหญ่มาประมาณอุ้ย เกือบสิบโลได้ นะครับ ผมเอารถมอไซค์มารถมอไซค์รถมอไซค์คันใหญ่นะครับ ซึ่งถ้ารถเก๋งต่ำๆเนี่ยเข้ามาไม่ได้หินมันเยอะอ่ะนอกเรื่องแล้วนะครับเท้าความไปนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ป่า นะครับ ซึ่งไม่มีใคร สามารถเข้ามาอยู่หรือมาพักได้ นะครับ ถ้ามาพักแล้วก็จะมีเรื่องให้ไม่สบายใจนะครับ จนต้องออกไปอยู่ไม่ได้นะครับ ซึ่งทางด้านพระอาจารย์เนี่ย นะครับ ได้มาสร้างน่าจะเป็นสำนักสงฆ์นะ นะครับ ได้มาสร้างอยู่ตรงนี้แล้วก็สร้างองค์พญานาค ทำไม ถึงสร้างองค์พญานาค นะครับ ซึ่ง ชาวบ้านเนี่ยหลายๆคนเนี่ย เชื่อว่าตรงนี้เนี่ย มีถ้ำพญานาค นะครับ เมื่อกี้ก็เลย พาผมเดินพาแอดมินเองเนี่ยเดินสำรวจดูนะครับที่ ที่บอกว่าเป็นถ้ำพญานาคเนี่ย นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงนี้ก็ นี่ เหมือนสามพันโบกเนาะนะครับ ซึ่ง อย่าว่างมงายเลยนะเพราะผมผมถามกับ พระในนี้นะครับ ท่านบอกว่า กลางค่ำกลางคืนเนี่ย นะครับกลางค่ำกลางคืนมักจะเห็นอ่าเป็นเงา นะครับเป็นเงาดำๆคล้ายกับงู หรือ นะครับที่ชาวบ้านเรียกว่าพญางูนั่นเองนะครับโผล่มาจากตรงนี้นะฮะ เป็นเงาดำ โผล่มาจาก ร่องใต้ดินนะครับ เป็นร่องระหว่างก้อนหินขนาดใหญ่เนี่ย ลงไปข้างล่างอีก กะด้วยสายตาก็น่าจะประมาณสิบเมตร นะครับ ขึ้นมายังไงเนี่ยตรงนี้นะฮะคือปิดไว้ ปิดให้เป็นสัญลักษณ์ไว้ว่ามีรูนะระวังตก นะครับ ซึ่งด้านหลวงพ่อเองเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับว่า วันดีคืนดีเนี่ยจะเห็นเป็นรูปร่างเงา ตะคุ่มเงาดำๆนะครับ แล้วก็ท่านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นพญางูนะฮะพญางู ขึ้นมาสูงเลยสูงเร็วนี่เลยฮะ นี่นะครับ ตรงนี้นะจุดนี้นะครับ ที่เชื่อว่าเป็นถ้ำ ถ้ำพญานาคหรือ ถ้ำพญางูดำ นี่ ลงไปอีกนะครับน่าจะไม่ต่ำ ไม่ต่ำกว่าสิบเมตร นะครับน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบเมตรได้ ส่วนตัวองค์พญานาคนะครับ นี่ นี่นะครับ วันนี้ผมมาขอเลขให้ ท่านผู้ชมได้ดูแน่นอนเห็นแน่นอนนะครับเห็นว่า จุดจุดนี้เนี่ย นะครับเห็นว่าจุดจุดนี้เนี่ยบวงสรวงทีไรก็คือ ถูกเลขกัน บ่อยมาก นะครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาเลขมาให้ดู นะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับ เสียงไม่ชัดหรือว่าติดขัดตรงไหนนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกได้เลยนะฮะ ตรงนี้คืออ่างอะไรผมก็จำไม่ได้นะผมถามเมื่อกี้เอง แล้วตรงข้ามก็จะเป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีแพมีอะไรให้นั่ง รับประทานอาหารนะครับอ่ะ นี่นะก้อนหิน หินใหญ่มาก นะครับดูแล้วนะครับอนาเมื่อ อดีต นานมาแล้วนะครับตรงนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นแหล่งน้ำหรือว่าทะเลหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับซึ่ง มีรอยที่เป็น ชั้น เหมือนเหมือนหินที่โดนน้ำกัดเซาะนะ ถ้าเดินเดินไปน่าจะมีซากฟอสซิลเยอะอยู่นะครับดูไปแล้ว ซึ่งแต่ก่อนอาจจะสันนิษฐานนะครับแต่ก่อนอาจจะเป็นทะเลหรือว่าเป็นแหล่งน้ำอะไรมาก่อนแล้วก็แผ่นเปลือกโลกขยับดันตรงนี้ขึ้นมาเป็นภูเขานะครับ เดานะฮะ นี่นะเดี๋ยวมาดูอีกครั้งนะครับถ้ำพญานาคหรือว่าถ้ำพญางูดำ ถ้ำพญางูดำถ้ำพญานาคนะ นะครับลึกนะครับลึกมาก อ่าผมพูดตามชาวบ้านนะครับที่ชาวบ้านเล่าชาวบ้านร่ำลือเล่าให้ฟังนะครับว่าตรงเนี้ย คือถ้ำพญานาค หรือว่า พญางูดำนั่นเอง นะครับลึกไปประมาณสิบเมตรความลึกนะฮะ อืมน่าจะมีใครมาจุด มาทำพิธีจุดอะไรสักอย่าง นะครับ ก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นรู แต่ตรงนี้ไม่ลึกมากนะ ถ้า ถ้าเอาดินออกเนี่ยน่าจะน่าจะลึกพอสมควร นี่นะครับ หลายท่านคงเจอบ่อยนะครับรูแบบนี้นะครับโดยเฉพาะที่สามพันโบกนะครับมีเยอะ เยอะมาก สามพันโบกที่อุบลนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆนะครับพาไปดูรอบบริเวณวัดแห่งนี้ ว่ามีอะไรบ้าง ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะฮะ นะครับพอดีมีทีมงาน แจ้งมาว่าตรงเนี้ยนะกำลังมีพิธีประกำลังประกอบพิธีบวงสรวงอาองค์พญานาคนะครับผมก็เลย มาติดตาม ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าตัวเลขเนี่ย ออกบ่อย นะครับมีพิธีทีไรเนี่ยตัวเลขออกบ่อยมาก นะ ตรงนี้ก็เป็น โอ้มีแต่หินเยอะมากเลยนะ หินล้วนๆเลยตรงนี้ โอ้เสียงเพลงก็ดัง สองมีนาสองห้าสามศูนย์นะครับก็ ไม่แน่ใจว่าคือ เรียกว่าอะไร นี่นะฮะ ก็เป็นความเชื่อนะครับสำหรับคนที่เชื่อและศรัทธาองค์พญานาค นะครับ ในอิทธิฤทธิ์นะครับในฤทธิเดชของท่าน อ่ะ นี่ก็จะเป็น โบก นะครับเป็นโบก อืม จุดประสงค์ในการสร้างขึ้นก็น่าจะแบบ อ่าน่าจะพญานาคเนี่ยองค์พญานาคออกมาจากรูนะครับถ้ำนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นถ้ำน่าจะเป็นที่น่าจะเป็นโพรงใหญ่มาก แต่มันมีดินปกคลุมอยู่นะครับ นี่นะฮะปึ๊บ น่าจะเป็นโพรงใหญ่มากแต่มีดินปกคลุมอยู่ ก็เลยสร้างองค์พญานาคออกมาจากถ้ำนะฮะ ไปดูกัน มีอะไรอีก มีเลขให้เราดูเปล่า ลวดลาย สาธุนี่ก็ศาลปู่ตานะฮะ ธรรมชาติสุดๆ โอ้มีร่มแบบนี้ นะครับมีร่มแบบนี้ในพื้นที่ตรงนี้ อ่าไม่ใช่ร่มมีว่าวแบบนี้ในพื้นที่ตรงนี้นะเทวดาเดินดินนะครับหลวงปู่สวงแน่นอนครับ สาธุ น้ำแห้งขอด อืม นี่นะฮะเดี๋ยวพาไปดูองค์พญานาคใกล้ๆแล้วกัน ไม่รู้ว่าเสียงเพลงเนี่ยติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ เอา เอ่อ เมื่อกี้ นะครับ ก็เป็น เลขธูปที่ไม่รู้ใครมาจุดไว้นานแค่ไหนแล้วนะครับ น่าจะเพิ่งจุดนะ เพราะว่า ธูปนี้ก็ยังแข็งอยู่ ยังดูเหมือนใหม่อยู่นะครับ น่าจะเพิ่งจุด เอาไปเสี่ยงดู ถ้าใครอยาก ถ้าใครชอบนะครับ เอาไปลองรุ่นลองเสี่ยงดูนะฮะ นะครับ ผมพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับถ้ำ นะครับ ร่อง ระหว่างหินนะครับ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ถ้ำพญานาคหรือถ้ำพญางูดำแล้วกัน นะครับ วันดีคืนดีเนี่ย อ่า อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เห็นลูกไฟ เห็นลูกไฟโผล่ สักครู่นะ
นี่ดีไม่ดี ไม่ได้เคยเนี่ยนี่
นะครับ อาจารย์ชัยวัชระนะครับ มาเป็นพราหมณ์ทำพิธีวันนี้นะครับ เดี๋ยว สอบถามข้อมูลว่าตรงเนี้ยมีที่มาที่ไปยังไง
มันมันเป็นมันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องเล่าของชาวบ้านอ่ะของชาวบ้าน เอ่อเล่าต่อต่อกันมาว่าตรงนี้มันตรงนี้มันจะเป็นเพิงเพิงผาสูงข้างล่างมันจะเป็นแม่น้ำ เขาเรียกลำน้ำตึกตึกจูอ่ะภาษาเขมรนะจะเป็นภาษาเขมร
ตึกจู
ตึกจูตึกจู ตอนนี้ก็สร้างเป็นเขื่อนแต่ว่าตรงตรงนี้ตรงนี้แต่ก่อนชาวบ้านจะไม่มีใครกล้าขึ้นมา จะไม่กล้าเลยขนาดพรานเก่งๆไม่กล้าขึ้นมาเขาบอกวันดีคืนดีตรงรูถ้ำเนี่ยจะมีพญางู จงอางอ่ะเขาเรียกชาวบ้านเขาเรียกว่าพญางูเนี่ยเขาโผล่จากตรงนี้ขึ้น ขึ้นไปประมาณเกือบสี่ห้าเมตรคือคือจะเห็นเห็นเลยยอดไม้อ่ะ
อืม ครับ
เขาจะเห็นแต่แต่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นวิญญาณอ่ะเป็นงูจริงๆงูงูงูใหญ่จริงๆเขาเรียกว่าพญางูใหญ่ แต่โดยโดยความเชื่อหลังจากนั้นก็มีการมาสักการะบูชาเขาเชื่อว่าเป็นสายของพญานาค
อืม
ที่เขาพระอาจารย์ก็เลยตั้งชื่อเป็นพญาอะไรพญาดำแสนสิริจันทราคือตั้งแล้วก็ปั้นเป็นองค์ใหญ่แต่ตรงนี้ก็ยังมีนะปรากฏการณ์วันดีคืนดีบางครั้งเสียงจะดังขึ้นมาจากตรงนี้เนี่ยวันนี้ก็อาจจะได้ยิน
อืม เป็น เป็นเสียงแบบไหนครับ?
คล้ายๆกับเสียงคำรามหรือคล้ายๆกับเสียงเหมือนหินกระทบกันอ่ะ
อืม
มันจะดังดังดังก้องมาเลยดังก้องขึ้นมาดังก้องวันดีคืนดีก็จะดังมา
ซึ่ง ครับ ข้างล่างก็เป็นแค่ถ้ำเนาะ
น่าน่าจะเป็นโพรงอย่างใหญ่ก็ไม่เคยมีใครเข้าลงมาแต่แต่ช่องช่องนี้เขาบอกเวลาเขาขึ้นอ่ะเต็ม
อืม
คนมีศีลจะมองยังไงก็งาม
รูเลยเลย เต็มรูเลย พญางูเขาเรียกพญางู
คนมีธรรมจะดูยังไงก็สง่า
เขาจะเล่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็จะเล่าต่อต่อกันเลยว่า
คนดีอยู่ที่ใดก็มีราคา
แล้วก็ ช่วง
คนมีค่า
วันเพ็ญ
อยู่ที่ใดก็เจริญ
แสงไฟเขาจะปรากฏเห็นเห็นเป็นแสงแสงไฟขึ้นนวล
ขอนอบน้อมต่อองค์พระพุทธที่สูงล้ำองค์
เขียวแดงจะขึ้น
ช่วงไหนครับช่วง
พระธรรมที่สูงส่ง
ช่วงน่าจะประมาณช่วง
องค์พระสงฆ์ที่สูงเลิศ
ช่วงอ่า เดือนเขาเรียก
ไว้เหนือเสียงเกล้าของข้าพเจ้า
บ้านเราเขาเรียกเคเจ็ดอ่ะเคเจ็ดอ่ะ
อืม ครับ
ช่วงสงกรานต์นี่แหละ
น้อม
ครับ
ช่วงสงกรานต์นี่แหละวันขึ้นสิบห้าค่ำ
กราบถวายความเคารพ กราบนมัสการพระ
ไฟจะขึ้น
ระวีโรจน์วชิรญาโน
อันนี้จะเป็นความบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่เขาพูดกัน
เจ้า
หมายถึงว่าดวงไฟน่าจะเหมือนกับ
ต่อๆกันมา
อ่าบั้งไฟพญานาคอันนี้ใช่ไหมครับ?
วัดป่าพุทธอุทยาน
น่าจะคล้ายๆนะแต่ว่าเขาขึ้นเป็นเป็นดวงขึ้นเลยว่าเขาขึ้น
ตลอดจน สาธุชนคนใจดีเศรษฐีใจบุญทุกคนทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง
ขึ้นคนจนบางคนคนในท้องถิ่นอ่ะในอดีตจะไม่กล้าขึ้นมาตรงนี้ไม่กล้าขึ้นมาเลย
วันนี้ก็คงจะเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง
แต่ในความเชื่อชาวบ้านเขาเรียกว่าถ้ำงูถ้ำพญางู
นะที่เราได้เตรียมจิต
ถ้ำงูถ้ำพญางู
พญางูพญางูพญาจงอางแต่พอมายุคนี้
เตรียมใจเตรียมจิตมาแต่ไกลเตรียมใจมาจากบ้าน เตรียมจิตมาแล้วแต่ไกลเตรียมใจที่จะมาน้อม
มีการศึกษามีการเรียนรู้ก็เชื่อว่าเป็นเนี่ยพญานาคสายพญานาคเนี่ยจนได้ได้ปั้นองค์องค์ใหญ่ไว้
แสดงความนอบน้อมต่อสิ่งประติมากรรม
ก็เลยพระอาจารย์แกก็อยากจะทำให้มันดีทำให้มันถูกต้อง
ที่ตั้งอยู่เบื้องหน้านั่นก็คือ
ทำเสร็จก็จะได้อัญเชิญเป็นสักขีพยาน
เป็นรูปปั้น พญานาคราช
พญางูทุกองค์ในวิญญาณเล็กใหญ่ตรงนี้จะเรียกมา
ก็มีชื่อเช่นกัน อีกสักครู่จะได้ลำเลียงนะ
เพื่อรับรู้รับทราบว่าเราได้สร้าง
เขียนชื่อให้ท่านทราบ
สร้างให้ท่านแล้วแล้วก็จะได้เป็นสิริมงคลกับชาวบ้าน
ก่อนจะถึงเวลาในพิธีบวงสรวง
ครับ
ท่าน
และคณะ
ท่านใดที่มีโชคมีลาภก็
รำบวงสรวงนั้น
ลองมาหาด้วย
กับมือชุดสอง
อืม
เสี่ยงโชคกันหน่อย
ชุดนะโมทนาบุญกับคนใจบุญคุณใจดี
เดี๋ยวก็ได้ใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำทางนู้น
หากเป็นสาวก็บอกอย่างนี้ให้สวยกว่าเก่าให้สาวกว่าเดิมเยอะเออเอากันอย่างนั้นแหละนะอาศัยเสียงนี้ที่อยู่ข้างบนนะดังคงจะถึงไกลไกลเนาะดังถึง
โอเคนะครับ เดี๋ยว
นะทุกสารทิศนะเพราะฉะนั้นอาศัยเรียนเชิญมวลมุต
เรา กำลังจะ ประกอบพิธีอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ
พุทธศาสนิกชนมวลมุต
ขออนุญาต
พุทธเมธีคนใจดีเศรษฐีใจบุญ
ยุติการไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ